Hollywood Game Night Thailand อาทิตย์นี้ ดราม่าเดือดกลางรายการ
โอ้โห
คิวเทโอป้ากับเบิ้ลปทุม
นึกว่าอยู่แอฟริกา
คุณรู้จักเบิ้ลปทุมราชไหม
เบิ้ลปทุมราชนี่เขาดังมากเลยนะคนเนี้ย
ไม่รู้จักใครเลย ไม่รู้จักใครเลย
ไม่ไม่ผมไม่รู้จักจริงๆอันเนี้ย
รู้จักอะไรนะก้องก้องก้องห้วยไร่
อันนี้ ก้องห้วยไร่ เฮ้ยคนนั้นเขาดังกว่าเยอะ
โอ้โทษ โทษทีพี่พี่โทษทีครับ
ขอขอสองเถียง
รู้จักแค่ก้องห้วยไร่จริงๆโอ้ตายแล้ว ผมว่า เขาน้อยใจจริงนะเนี่ย โอ้โทษทีครับพี่ไม่โทษทีไม่ค่อยดูทีวี
และเกมใหม่สุดฮาที่จะทำให้คุณขำจนคอแห้ง
แต่แต่ขำจริงนะเพราะว่าวันนั้นแบบว่าถ่ายกันสนุกมากเหมือนแบบไม่ได้มาถ่ายอะเหมือนมาเล่นเกมมากกว่า แบบทีมงานแบบทุกคนก็สนุกสนานแบบทุกคนแบบมีแต่ความเฮฮานะ
ของตัวเองแท้
<laughs> ต่อต่อเพลงตัวเองไม่ อันนี้มันยากมากอันนี้ผมไม่รู้อะไรเลยจริงปะผมรู้อันนี้เป็นกาละแมหรือกาลเกตอะไรไม่รู้อะเออ
เบเบ นี่อะไรนี่ใครใครเบบี้อะไร
บี้
เบบี้ชา
อ๋อ Baby Shark ยากมากเลยเนี่ยตอบไม่ถูก
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ หกโมงยี่สิบนาที ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
อ่าก็ต้องมาดูแล้วนะเออเป็นรายการที่สนุกสนานอ่ะเออแบบว่าดูชิวๆนะทุกคนก็ Hollywood Game Night Thailand นะทุกคนอาทิตย์นี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนะทุกคนในช่อง สาม นะทุกคนกด สามสิบสาม นะทุกคนแล้วก็มาดูกันเยอะๆนะครับผม